ครูคะครูคะ หนูอยากรู้เกี่ยวกับเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ครูพอจะอธิบายให้หนูฟังได้ไหมคะ
ครูขอลองคิดดูก่อนนะ อ๋อ ครูมีหนังสืออยู่หนึ่งเล่มเรื่อง Seven Wonders of the Ancient World เดี๋ยวหนูลองเอาไปอ่านดูนะ
ในระหว่างทางกลับบ้าน หนูนิดก็ได้คิดถึงเรื่องเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ
อืไหนดูซิหนังสือที่ครูให้มานั้นมีเนื้อหาอะไรบ้างนะ
1. มหาพีระมิดแห่งกีซา 2. มหาวิหารอาร์เทมีส 3. สุสานแห่งฮาลิคาร์นัสซัส 4. สวนลอยแห่งบาบิโลน 5. เทวรูปเทพเจ้าซีอุสที่โอลิมเปีย 6. เทวรูปเทพเจ้าเฮลิออส 7. ประภาคารฟาโรสแห่งอเล็กซานเดรีย
มหาพีระมิดแห่งกีซา ตั้งอยู่ประเทศอียิปต์ ตั้งอยู่ห่างจากกรุงไคโรเมืองหลวงของอียิปต์ปัจจุบันไปทางทิศใต้ประมาณ 2-3 กิโลเมตร กลางทะเลทรายทางตะวันตกของแม่น้ำไนล์ พีระมิดคูฟู หรือพีระมิดคีออปส์ โดยทั่วไปมหาพีระมิดแห่งกีซา เป็นพีระมิดในประเทศอียิปต์ที่มีความใหญ่โตและเก่าแก่ที่สุดในหมู่พีระมิดทั้งสามแห่งกีซา เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยฟาโรห์คูฟู แห่งราชวงศ์ที่สี่ ซึ่งปกครองอียิปต์โบราณเมื่อประมาณ 2,600 ปีก่อนคริสตกาลหรือกว่า 4,600 ปีมาแล้ว เพื่อใช้เป็นที่เก็บรักษาพระศพไว้รอการกลับคืนชีพตามความเชื่อของชาวอียิปต์ในยุคนั้น มหาพีระมิดได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก และเป็นหนึ่งเดียวในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ยุคโบราณที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน พีระมิดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ฝังพระศพของกษัตริย์อียิปต์โบราณ ชาวอียิปต์ในสมัยนั้นเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย ดังนั้นจึงต้องแน่ใจว่ากษัตริย์ของพวกเขาจะทรงมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับโลกหน้า พวกเขาได้ฝังทรัพย์สินและสิ่งของส่วนพระองค์ไปพร้อมกัน สิ่งที่นักโบราณคดีค้นพบเป็นจำนวนมากในห้องเก็บสมบัติของพีระมิด ได้แก่เพชร พลอย อาหาร เครื่องเรือน เครื่องดนตรี และอุปกรณ์ล่าสัตว์ พีระมิดคีออปส์หรือคูฟู ถือเป็นพีระมิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่กลางทะเลทราย พีระมิดแห่งนี้เดิมสูง 481.4 ฟุต แต่ปัจจุบันเหลือเพียง 450 ฟุต ฐานกว้าง 768 ฟุต ใช้หินทรายตัดเป็นแท่งรูปสามเหลี่ยม หนักประมาณก้อนละ 2 ตันครึ่ง บางก้อนหนักถึง 16 ตัน โดยการนำเอามาซ้อนกันขึ้นไปเป็นทรงกรวย เชื่อกันว่าพีระมิดองค์นี้จะทนแดดทนฝนอยู่ได้นานอีกกว่า 5,000 ปี และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของยุคโบราณสิ่งเดียวเท่านั้นที่มีอายุยืนยาวมาจนถึงปัจจุบัน พีระมิดแห่งกีซาประกอบด้วย 1. พีระมิดคาเฟร ตั้งอยู่ตรงกลางของพีระมิดทั้งสามและสร้างอยู่บนพื้นที่สูง ทำให้ดูเหมือนมีขนาดใหญ่ที่สุด ทางทิศตะวันออกของพีระมิดคาเฟร มีมหาสฟิงซ์ หินแกะสลักขนาดมหึมา ที่มักปรากฏในภาพถ่ายคู่กับพีระมิดคาเฟร 2. มหาพีระมิดแห่งกีซา หรือพีระมิดคูฟู ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน มีขนาดใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุด 3. พีระมิดเมนคูเล่ มีขนาดเล็กที่สุดและเก่าแก่น้อยที่สุดในหมู่พีระมิดแห่งกีซา จากตำแหน่งการก่อสร้างทำให้คาดได้ว่าเดิมอาจตั้งใจสร้างให้มีขนาดใกล้เคียงพีระมิดคูฟูและพีระมิดคาเฟร พีระมิดเมนคูเล่มักปรากฏในภาพถ่ายพร้อมกับหมู่พีระมิดทั้งสาม มหาวิหารอาร์เทมิส ตั้งอยู่ที่เมืองเอเฟซุส ประเทศตุรกี ลักษณะเป็นวิหารสร้างด้วยหินอ่อน เลียนแบบศิลปะแบบกรีก เพื่อถวายเทพเจ้าอาร์เทมิส เทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ของกรีก ผู้มาจากสวรรค์ ผู้ช่วยชาวเมืองให้พ้นจากหายนะและภัยพิบัติได้ อยู่ในเมืองเอเฟซุสบนชายฝั่งแห่งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันคือประเทศตุรกี ในรัชสมัยของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ จัดเป็นวิหารที่สวยงามแห่งหนึ่ง จนกลายเป็นที่รู้จักว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคเก่า ดินแดนแถบนี้หลังจากที่กรีกหมดอำนาจลง ยังมีชาวเปอร์เซียและเซโดเนีย และชาวโรมันเข้ามาครอบครอง แต่ละชนชาติดังกล่าวให้ความเคารพและเพิ่มพูนสิ่งประดับแก่วิหารของเทพอาร์ทิมิสเรื่อยมา เมื่อคริสตศาสนาเข้ามามีอิทธิพลเหนือระบบเทพเจ้าหลายองค์ วิหารนี้ถูกทำลาย เสาหินและหินก้อนใหญ่ๆสวยๆ ถูกนำไปสร้างวิหารเซนต์โซเฟียที่เมืองคอนสแตนติโนเปิล กับวัดของเซนต์จอห์นที่เมืองเซลลุก ใกล้ๆเมืองเอเฟซุส วิหารแห่งนี้ได้ถูกทำลายก่อนปีค.ศ.
262 จึงเหลือแต่ซากปรักหักพังเก็บไว้ชม อยู่ในกรุงอิสตันบูล ประเทศตุรกี
สุสานแห่งฮาลิคาร์นาสซัส ตั้งอยู่เมืองฮาคาร์นาซัส ประเทศตุรกี สุสานเก่าแก่ของพระเจ้ามุโซรุส กษัตริย์แห่งเอเชียไมเนอร์หรือเปอร์เซียในปัจจุบัน สุสานแห่งฮาลินาซัสเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก ที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายสร้างให้ผู้ชาย สร้างโดยพระมเหสีที่มีชื่อว่าอาร์เตมิเซีย ซึ่งเป็นทั้งพระขนิษฐาของพระองค์ด้วย ความตายของพระสวามีเพื่อเป็นสิ่งก่อสร้างแทนความรักต่อพระสวามี ซึ่งล่วงลับเมื่อ 353 ปีก่อนคริสตศักราช จึงสร้างสุสานไว้เป็นที่ระลึก สุสานแห่งนี้เป็นผลงานของนายช่างทั้งสี่คน ได้แก่ ฟิลิอัส ชัส บายฮาซิส สโคปัส และทิโมธีอัส ซึ่งสร้างด้วยหินอ่อนในปี ค.ศ. 156 ถึง 190 บนยอดสุดเป็นพื้นเหลี่ยมเล็กกว่าฐานล่าง ได้ปั้นเป็นรูปราชรถและม้าหนึ่งชุด มีกษัตริย์มุสโซรุสและราชินีอาร์เตมิเซีย ประทับยืนอยู่บนราชรถม้าซึ่งกำลังวิ่ง มีขนาดสูงถึง 140 ฟุต ฐานโดยรอบยาวถึง 460 ฟุต สุสานรายล้อมด้วยรูปปั้นนักรบบนหลังม้า โดยมีเสาหินจำนวน 36 ต้น หลังคาเป็นรูปทรงพีระมิด แต่ราชินีอาร์เตมิเซียไม่มีโอกาสได้เห็นสุสานที่สมบูรณ์ เพราะสิ้นพระชนม์เมื่อ 350 ปีก่อนคริสตศักราช ในปัจจุบันเหลือแต่ซากปรักหักพังบางส่วน เพราะเกิดแผ่นดินไหวในศตวรรษที่ 12 ถึง 13 และชิ้นส่วนเหล่านี้ถูกนำไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของประเทศอังกฤษ มีชื่อว่า บริติชมิวเซียม สวนลอยแห่งกรุงบาบิโลน ตั้งอยู่บนแม่น้ำยูเฟรติส ประเทศอิรักในปัจจุบัน สร้างโดยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่สอง สวนแห่งนี้ถูกสร้างบนระเบียงหินที่เป็นชั้นๆหลังกำแพงเมือง เต็มไปด้วยสีเขียวของต้นไม้และพืชพรรณต่างๆ ทรงสร้างสวนแห่งนี้เพื่อเอาใจพระราชินีของพระองค์ แต่พระราชินีไม่ทรงโปรดเพราะบาบิโลนมีอากาศร้อน แห้งแล้ง ทรงสร้างสวนนี้เพื่อให้พระราชินีทรงหายคิดถึงบ้าน สร้างขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์เมื่อประมาณ 600 ปีก่อนคริสตกาล โดยก่อเป็นเนินสูงซ้อนกันเป็นชั้นสูงๆ สูงถึง 80 ฟุต พื้นที่ 400 ตารางฟุต ระเบียงทุกชั้นได้รับการตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ยืนพุ่มชนิดต่างๆ บันไดที่พาขึ้นไปสวนทำด้วยหิน มีระบบชลประทานชักน้ำมาจากแม่น้ำยูเฟรติส โดยชักน้ำจากเบื้องล่างขึ้นไปสู่ชั้นบนสูงสุดแล้วปล่อยให้ไหลลงมาสู่เบื้องล่าง ทำให้เป็นน้ำตกและนำไปเลี้ยงต้นไม้ตลอดปี สวนลอยแห่งนี้จึงถูกเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทิศ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นักโบราณคดีได้ค้นพบเศษซากอาณาจักรบาบิโลนในกรุงแบกแดดหรือประเทศอิรักในปัจจุบัน น่าแปลกใจเพราะว่าเศษซากของสวนลอยบาบิโลนไม่ถูกพบเจอ จึงสร้างความสับสนและข้อถกเถียงต่อนักโบราณคดีเป็นอย่างมาก จนเกิดเป็นคำถามว่าสวนลอยแห่งนี้มีอยู่จริงหรือ จนกระทั่งดร.สเตฟานี ดัลลีย์ ผู้เชี่ยวชาญอารยธรรมเมโสโปเตเมีย จากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ผู้เขียนหนังสือที่มีชื่อว่า The Mystery of the Hanging Gardens of Babylon ระบุไว้ว่าสวนลอยบาบิโลนนั้นไม่ได้ตั้งอยู่ในอาณาจักรบาบิโลน และไม่ได้สร้างโดยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่สอง ทว่าตั้งอยู่เหนืออาณาจักรบาบิโลนราว 400 กิโลเมตร ณ กรุงนิโนเวห์ ประเทศอิรัก เนื่องจากพบภาพแกะสลักนูนต่ำจากวังเซนนาเชิฟในกรุงนิโนเวห์ ที่พรรณนาถึงลักษณะของสวนลอยบาบิโลนตามที่ปรากฏในคัมภีร์และจารึกโบราณ ศาสตราจารย์ได้กล่าวไว้ว่าเป็นครั้งแรกที่พูดได้เต็มปากว่าสวนลอยนั้นมีอยู่จริง จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์จวบจนปัจจุบัน แม้ว่าสวนลอยฟ้าแห่งกรุงบาบิโลนนี้ยังไม่มีข้อมูลพิสูจน์ประจักษ์อย่างแท้จริง
เทวรูปเทพเจ้าซีอุสที่โอลิมเปีย สร้างขึ้นประมาณ 2,400 ปีก่อน ระหว่างปีคริสตศักราช 53 ถึง 111 ที่ตั้งเทวรูปเทพเจ้าซีอุส ประดิษฐานอยู่ที่เมืองโอลิมเปีย เทพเจ้าซีอุสเป็นเทพเจ้าที่ชาวกรีกนับถือและเคารพบูชา มีความสำคัญต่อการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเป็นอย่างมาก เพราะในสมัยก่อนชาวกรีกเล่นกีฬาเพื่อให้เป็นเกียรติแก่เทพเจ้าซีอุส ก่อนเข้าแข่งขันนักกีฬาทุกคนต้องมาสักการะ ณ วิหารแห่งซีอุส ส่วนรางวัลสำหรับผู้ชนะก็คือ ช่อมะกอกที่ปลูกในขวดหลังวิหาร การแข่งขันกีฬาและเมืองโอลิมเปียนี่เอง กลายเป็นกีฬาโอลิมปิก ลักษณะของเทวรูปเทพเจ้าซีอุส แกะสลักด้วยงาช้างจำนวนมากนำมาประกอบกันเป็นเทพเจ้าซีอุสหรือจูปิเตอร์ ในท่านั่งบัลลังก์ องค์เทวรูปสูง 58 ฟุต พระหัตถ์ซ้ายถือคทา พระหัตถ์ขวารองรับรูปปั้นแห่งชัย เครื่องประดับทำด้วยทองคำล้วน นายช่างที่ก่อสร้างและแกะสลักคือฟีดิอัส เทวรูปเทพเจ้าซีอุสเป็นสิ่งมหัศจรรย์ชิ้นเอกในยุคโบราณของโลก แต่ได้พังทลายลงเพราะเหตุแผ่นดินไหว ปัจจุบันจึงหาซากหรือหลักฐานไม่ได้แล้วนอกจากในภาพวาดและภาพในเหรียญโบราณเท่านั้น เทวรูปเทพเจ้าเฮลิออส ตั้งอยู่ที่เกาะโรดประเทศกรีซ ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัย 312 ก่อนคริสตกาล ชาวเกาะโกสได้ตัดสินใจร่วมรบกับพระเจ้าปโตเลมีแห่งอียิปต์ จากการรุกรานของชาวแมซิโดเนียน โดยเข้าล้อมเกาะไว้ด้วยเรือ และทหารมากมาย แต่ชาวเกาะโรดก็ได้ตีกลับทำให้เกิดการปะทะกันอยู่เกือบปีถึงได้รับชัยชนะ และเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการหลุดพ้นจากชาวแมซิโดเนียน จึงสร้างรูปปั้นบรอนซ์ของเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์ หรืออพอลโลเฮลิออส เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะของชาวกรีกและโรมันสมัยโบราณ รูปปั้นนี้มีชื่อว่าโคลอสซัส หล่อขึ้นมาจากโลหะต่างๆที่เหลือจากการทำสงคราม และได้จากที่ชาวแมซีเนียนทิ้งเอาไว้
กระซิบ เทวรูปสร้างขึ้นโดยชาเลส แต่มีเรื่องเล่าว่าพอรูปปั้นนี้เสร็จ เขาก็ได้พบว่าคำนวณสัดส่วนผิดไป ชาเลสผิดหวังมากถึงกับปลิดชีพของตัวเอง
ลักษณะของเทวรูปเทพเจ้าเฮลิออส เป็นรูปของเทพเจ้าเฮลิออสหรืออพอลโล สูงถึง 105 ฟุตหรือ 32 เมตร และหนักถึง 295 ตัน หล่อด้วยทองสัมฤทธิ์ในท่ายืน ตัวเทวรูปตั้งอยู่บนฐานทั้งสองข้างของปากอ่าว องค์เทวรูปยืนถ่างค่อมปากอ่าว ให้เรือลอดไปมาได้ มีกระจกบานใหญ่ติดอยู่บนอก ทำให้เรือที่แล่นออกจากอียิปต์มองเห็นได้ชัดเจน
โคลอสซัสมีอายุเพียง 56 ปี เมื่อแผ่นดินไหวเมื่อ 224 ปีก่อนคริสตกาล ทำให้รูปปั้นพังทลายลงมา ชิ้นส่วนต่างๆ ยังคงหลงเหลืออยู่ ในต้นศตวรรษแรก เมื่อพวกชาวอาหรับยึดครองเกาะโรดในสมัยศตวรรษที่ 7 รูปปั้นจึงถูกขายไปยังพ่อค้าชาวยิว การขนย้ายต้องใช้อูฐเป็นร้อยและวนเวียนถึง 9 เที่ยว ประภาคารโรดแห่งอเล็กซานเดรีย ตั้งอยู่บนเกาะฟาโรส เมืองอเล็กซานเดรีย ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สร้างประมาณ 270 ปีก่อนคริสตศักราช ในสมัยพระเจ้าปโตเลมีที่ 1 ประภาคารนี้มีความสูงอยู่ในระหว่าง 200 ถึง 600 ฟุต มีบางหลักฐานคาดว่าประภาคารนี้สูงประมาณ 134 เมตร สร้างด้วยหินอ่อนแกะสลัก ช่วงล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยม ช่วงกลางเป็นรูปแปดเหลี่ยม ช่วงบนเป็นรูปทรงกลม ยอดบนสุดของประภาคารนี้มีภาชนะสำหรับใส่ถ่านหรือกองฟืน ทำหน้าที่เป็นตะเกียงขนาดใหญ่บนยอด ในเวลากลางวันจะปล่อยควัน ในเวลากลางคืนจะเป็นแสงไฟสว่างที่เห็นได้จากระยะไกล ซึ่งลุกโชนทั้งวันทั้งคืน เพื่อเป็นไฟสัญญาณ ไฟบนยอดประภาคารนี้เห็นได้ไกลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถึง 40 กิโลเมตร ตามตำนานเล่าขาน กระจกนี้สะท้อนเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในกรุงคอนสแตนติโนเปิล ข้ามไปจนถึงภาคตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และเอเชียไมเนอร์ กระจกนี้ยังมีอิทธิฤทธิ์สำคัญ สะท้อนแสงอาทิตย์ไปเผาเรือศัตรูในทะเล เพราะเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาเหล่านี้ ทำให้ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรียมีชื่อเสียงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ประภาคารฟาโรสนำทางสัญจรของเรือเข้าสู่เมืองอเล็กซานเดรียมาเป็นเวลาร่วม 1,500 ปี จนกระทั่งพวกอาหรับเข้ายึดครองเมือง ประภาคารก็ถูกรื้อทิ้งไป เล่ากันมาว่าพวกอาหรับถูกสายลับซึ่งจักรพรรดิแห่งคอนสแตนติโนเปิลส่งมาหลอกลวงให้ทำลายประภาคารเสีย เพื่อไม่ให้ใช้มันเป็นประโยชน์ของการเดินเรือของพวกมุสลิม โดยสายลับอ้างว่ามีขุมทรัพย์ฝังอยู่ แต่หลังจากประภาคารถูกทิ้งทำลายไปแล้ว พวกอาหรับถึงรู้ว่าถูกหลอก ในช่วงนั้นกระจกขนาดใหญ่ก็หล่นร่วงลงมาและแตกละเอียด มีบางส่วนหลงเหลืออยู่ให้เห็น จนปีคริสตศักราช 1375 จนแผ่นดินไหวในเมืองอเล็กซานเดรีย ทำให้ประภาคารนี้พังทลายลงมาจนสิ้นซาก จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่อง 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ พวกเราหวังว่าสื่อการสอนชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ